ดูนะคะ สดๆเลยสดสด สดสด นี่มาค่ะมาค่ะ ตำถั่วหอยนางรมยั่วๆวันนี้นะคะ
เอ๊ะ
ก็โอ้ยพี่ปูได้ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่ โอ้ หอยนางรมสดๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักคืนแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาหอยกันต่อ เราก็จอดเรียบร้อยนะคะ นี่ อากาศตอนนี้กำลังร้อนเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอะไรกินข้างในกัน
พี่แคฟู
นี้โอ้โหขนสัมภาระมาเยอะมาก
เอารถบ้าน
นี่นะคะ มาถึงก็ส้มตำเลย โดยฝีมือเชฟปูนะคะ
อยากกินได้ต้องได้กิน
อยากกินต้องได้กินนะคะ ส้มตำ มื้อแรกในรถบ้านนะคะ ก็จะเป็นส้มตำโดยฝีมือพี่ปูกับหมูแดงนะคะ
หมู หมูแดง
นี่เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้กำโพกับเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหอยกันนะคะ ก็มีพี่ปูแล้วก็น้องออสซินด้วยเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้มีหอยอะไรบ้าง วันนี้อากาศดีมากนะคะ โอ้พี่ปูมาถึงก็ได้เลยระวังนะคะน้องออสซิน
I got this one. Mama, I got this one. Mama, I pick up this one.
พี่ปูมาถึงก็ได้เลย
เดี๋ยวกันนะพี่ก็ลืมวิธีกัน
ดูซิมืออาชีพไหมเนี่ย
คือแบบพี่ลืมหมดแล้วนะ เมื่อก่อนลืมอ๋อได้ละได้ละ
อ่าได้นะอู้
ตัวเล็กตัวใหญ่ปะ
โอ้นี่ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กแต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ตัวใหญ่
เออ
เอาไหม
ก็แล้วแต่พี่เอาก็ได้ไปแล้วเออ
เอาก็ได้นะอืม
อืม
เอาใส่อันนี้ก่อน แล้วก็ใส่ที่โต๊ะต่างหาก
เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะ เจยังไม่ยังไม่เจอตัวใหญ่เดี๋ยว
Mama, Mama, where the crab?
โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่สดสดเลยวันนี้สดสด โอ้ ดูซิอาซินอะไรเนี่ยลูก มันคืออะไร โอ้ หอยนางรมสดๆเลยนะคะ แต่ปีนี้เราจะไม่กินสดกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก เขามีติดป้ายเตือนไว้ ห้ามกินสดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ ถุงนะคะ
Mama, why put on Mama bucket?
ใช่แล้ ว
Why put on my bucket?
You <laughs> want to put on your bucket?
On my blue bucket.
No, your bucket is for the crab นี่นะคะ แบบนี้เลย ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
อื้อหือตรงนั้นมันนะเชลอะ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวใหญ่แต่เละไปหน่อย
ตรงนี้ไง
ไม่เป็นไร เพราะปีนี้เราจะกินสุกกันนะคะ
เนี่ย
นี่ โอเคโอ้พี่ปูได้เยอะแล้วนางรมเราอ่ะ
Mama, I want crab on my pocket.
เป็นตัวไม่สอู้ ล้างหน่อยนึง ระวังมาม่าแฮนนะ อืม ดูนะคะ สดๆเลยสดสด สดสด
Mama, why put on the water?
cleaning อื
Why put on the water?
ม โอ้โอ เนี่ยได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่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 อู้นี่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 ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่นะคะ นี่ตรงนี้เจนนั่งอยู่กับหอยนางรมเลยนะคะ ออสซินไม่เอาครับ ระวังลูกระวังนะคะ
I get it careful.
Your feet gonna get wet. Don't go in.
อืม นี่นะคะ ตรงนี้จะตัวไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เราเน้นสดๆนะคะ สดๆแบบนี้เลยนี่ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ คาดคะเนกันผิดนิดหน่อย <laughs> ก็ไม่ผิดนะ ตามดูมา น้ำเริ่มอ๋อคอมแล้วก่อน ดูสดๆนะคะ สดๆ นี่ สดๆเลยค่ะ สดๆ หอยนางรมสดๆ เก็บได้ฟรีเลยนะคะ วันละสิบแปดตัวเท่านั้น อืม สดกินไม่ได้ อืม ดู คน ดื้อๆเลย แต่วันนี้มีโปรแกรมกับพี่ปูนะ เดี๋ยวทำส้มตำนะ ลวกอ่อนๆนะคะ แล้วก็ราดน้ำส้มตำ น่าจะรสเด็ดเหมือนกันค่ะ น่าจะรสเด็ดใช้ได้เลย มันก็จะติดอยู่กับก้อนหินแบบนี้นะคะ คือแบบเยอะมากเลย ต้องไปเดินหาเอานะคะ ที่นี่ก็เยอะแต่ไม่เท่ากับที่ที่เคยไปเก็บนะคะ ที่ที่เคยไปเก็บทุกทีอ่ะ ปีนี้มันปิดแล้วนะคะ มันจะมีปิดเปิดด้วยนะ ไม่ได้หาได้ตลอดนะคะ สวนสวรรค์ สวนสวรรค์ อืม อืม อส่วนก็น่ากินเนาะ
อืม
แต่หนูทำไม่เป็นอส่วน
ไม่ง่ายแต่เรามีแป้ง
นี่ไปดูพี่ปู พี่ปูกำลังนับอยู่นะคะ ถึงไม่มีคนมาตรวจเราก็ต้องนับนะคะ สิบแปดตัว
เก้าสิบ
เกินได้เพราะของมาวิ่งด้วยไง
สิบเอ็ด
ก็โอ้ยพี่ปูได้ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่
สิบสอง
เฮ้ย
อย่าอย่าถ่ายท่านั่งนะอาซา
ไม่ได้ละไปตันไปละไปตันละ
สิบสาม
นี่นะ ก็นับด้วยนะคะ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้สิบหกขาดอีกสองตัว
ไป ไปอีก นี่ค่ะ
สิบหก ก็โอเคอยู่นะ
ได้อยู่ ตัวใหญ่อยู่
พอพอกินเราอยู่
อืม
สิบหกนะ
นี่นะคะ
เหลือสองตัว
ติด ตอนนี้เราก็หากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กอเจได้สิบแปดตัว มาวิ่งสิบแปดตัวนะคะ น้ำขึ้นพอดีเลย ก็เดี๋ยวจะกลับไปแล้วก็เราต้องย้ายออกจากรถบ้านที่เราอยู่นะ สถานที่รถบ้านที่เราอยู่ไปอีกที่หนึ่งนะคะ พอไปถึงเดี๋ยวเราค่อยมาทำอาหารกินกัน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปกันก่อนค่ะ เพราะว่ามีเวลาไม่เยอะนะคะ เขาให้เราเช็คเอาท์ตอนสิบสองโมง สิบสองเที่ยงนะคะ คือตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ นี่ข้างหลัง วิวสวยมากๆเลย น้องซินกลับบ้านค่ะ ไหนมีอะไร น้องซินได้อะไรไหนดูสิ มีอะไร
I got crab.
ไหนมีปูเหรอ อู้ปูห้าตัว เอาไปทำอะไรเลี้ยงปูเหรอคะ That's your pet?
No, I got, Mama, I got sand on the crab.
โอ้ไป let's go get it. ไป let's go.
Go to crab tomorrow. Right.
นี่มาค่ะ มาค่ะ ตำถั่วหอยนางรมยั่วๆวันนี้นะคะ พี่ปูตำให้กิน หอยนางรมไปหาเองเลยนะ สดๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยไข่เจียวหอยนางรมจุกๆใส่เข้าไป แล้วก็มีผัดไทย แล้วก็มีหน่อไม้บ้านพี่ปูนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูทุกคน อ่ามาเข้ามาเข้ามาค่ะ ขอตัวเล็กๆแล้วกันไม่เอาตัวใหญ่มาก ใครไม่เคยลองฝีมือพี่ปูนะ นี่ อื้อหือ
มันก็บอกว่าพี่มันบอกให้มันบอกพี่ว่ามันเตรียมของให้พี่เรียบร้อยแล้วนี่หว่า
ก็เต็มแล้วอ่ะ
เตรียมที่นอนที่นอนตรงเนี้ยที่พี่กิ๊ดอ่ะเมื่อพี่โทรบอกเจเจพี่ไม่ไปได้ไหม